ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ในลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับก็แอดได้ทำขึ้นมาใหม่เนาะเป็นสูตรที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ลองทำดูย้อนหลังแล้วนะครับ มันก็เข้าดีเดินดีนะครับแอดก็จะเอามานำเสนอ FC ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักนิดนึงนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดชัยชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ นี่เป็นช่องหลักของแอดนะครับช่องรองยังไม่ได้เขียนลงเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่ แกะกล่องนะสูตรใหม่แกะกล่องเนาะ หลังจากรอบที่แล้วหลุดไปทั้งสองสูตรนะ หลุดไปทั้งสองสูตรนะแต่ตัววิ่งลูดกับตัววินเข้านะ ตัววิ่งลูดกับตัววินเข้าเนาะ พัฒนาวันที่ 22/10/68 นะทับ68ก็มาดูที่เลขวินก่อนนะเลขวินเนาะ เลขวินก็ใช้ตัวเดิมนะเลขวิน 6 7แล้วก็1นะเลขวินเนาะ มาดูตัวเด่นวิ่งลูดนะเด่นวิ่งลูดเนาะ เด่นวิ่งลูดนะสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรนี้ บน ล่าง วิ่ง ลูดนะ วิ่งลูดนะ สำหรับสูตรนี้นะ จะให้วิ่งลูดไปที่ เอาเป็น2แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ จริงแอดจะว่าให้7นะครับ7มัน เอา7ดีกว่านะครับ ใช้7ดีกว่า เอาเป็น7ดีกว่านะครับ เพราะมันชนกัน6กับ7เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วชนกันที่7กับ8ก็มาทั้ง7ทั้ง8นะครับ วันนี้ก็ชนกันที่6กับ7นะครับ สูตรนั้นให้เลข6ไปสูตรนี้ก็เป็น7ไปนะครับ มาสำหรับชุด3ตัวนะครับ3ตัวจับ3ตัวให้นะครับ8 6 2 9 6 2 0 6 2นะครับ ก็8 7 2 9 7 2 0 7 2นะครับ ไป6หางนะครับ6หางสำหรับ ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว เอา3ตัวไปก่อนนะครับ4ตัวยังไม่เก่งนะครับ4ตัวยังไม่เก่งมาชุดที่ชุด2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างเนาะ2ตัว บลนะครับ2ตัวบลนะครับ ก็มาที่2ตัวนะครับ2ตัวก็จะมี6 0 6 2 6 4 6 5 6 6แล้วก็6 7นะครับ นี่ก็จะเป็น70นะครับ72นะครับ74นะครับ75นะครับ76แล้วก็77นะครับ แล้วก็10นะครับ12นะครับ14นะครับ15นะครับ16นะครับ แล้วก็17นะครับ นี่ชื่อช่องนะครับ เลขเด็ดลาวพัฒนาพารวย ก็มาดูที่ตัวเด่นคัดเน้นวิ่งรูดนะครับ คัดเน้นวิ่งรูด ก็เน้นไปที่6นะครับ6กับ2นะครับ นี่ตัวเด่นตัวเน้นคัดให้แล้วนะครับ ตัวเด่นตัวเน้นคัดให้แล้วเนาะ ขอปรับหน่อยนะ ปรับนิดนึง FC ท่านใดชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้นะ ก็เห็นเดินดีอยู่นะ เดินดีแอดก็เลยเอามาให้ติดตามรับชมนะ ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ก็สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะ แอดเพิ่งค้นเจอเป็นครั้งแรกนะค้นเจอเป็นครั้งแรกแอดก็เอามาให้ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ฝาก FC ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ